ความคืบหน้าการฟื้นฟูเมืองเชียงรายหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่หลายแห่ง ทั้งบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตร โดยหน่วยงานท้องถิ่นและกองทัพบกได้ร่วมมือกันเพื่อฟื้นฟูเมืองเชียงรายให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติให้เร็วที่สุด เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 หรือศอ.จอส.พระราชทาน ได้รับการประสานงานจากเทศบาลนครเชียงรายให้สนับสนุนการฟื้นฟู และแก้ไขปัญหาขยะที่เกิดจากน้ำท่วม โดยเฉพาะในส่วนของดินโคลน เศษวัชพืช และกิ่งไม้ที่สะสมเป็นจำนวนมาก ซึ่งเทศบาลไม่สามารถหาพื้นที่รองรับได้เพียงพอ พลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทิน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ได้อนุมัติให้ใช้พื้นที่ภายในค่ายเม็งรายมหาราช ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ ติดกับโครงการทหารพันดี เพื่อรองรับการฝังกลบขยะและดินโคลนที่เกิดจากน้ำท่วม ซึ่งกองทัพบกได้จัดการและควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีการประสานงานกับเทศบาลนครเชียงรายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การจัดการขยะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงเวลานี้การจัดการขยะถือเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากดินโคลนและเศษวัชพืชที่สะสม อาจก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในระยะยาว โดยการนำขยะออกจากพื้นที่น้ำท่วมเป็นขั้นตอนแรกในการฟื้นฟูเมืองเชียงราย เพื่อให้ชาวบ้านสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว